สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การประกาศผลอันดับ FIFA Ranking และอันดับของฟุตบอลอาเซียนนั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คะแนนก็มาจากการลำดับของอันดับ top five นะครับของอาเซียนนะครับ ก็ทำการจัดลำดับมาจากคะแนนฟีฟ่าล่าสุดที่มีการคิดคำนวณมาอย่าง real time นั่นเองนะครับ มาดูกันเลยว่า 5 อันดับ top five ของอาเซียนมีใครกันบ้างนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันเลย ลำดับที่ 5 ได้แก่ ทีมชาติอินโดนีเซีย ได้คะแนนไป 1,718 คะแนนนะครับ บวกขึ้นมา 6.17 คะแนนนั่นเองนะครับ อยู่ลำดับที่ 144 ของโลกนะครับ ขึ้นมา 2 อันดับนั่นเอง ลำดับต่อมา ลำดับที่ 4 ของอาเซียน ได้แก่ ทีมชาติฟิลิปปินส์ได้คะแนนสะสมไป 1,086.17 คะแนน คะแนน FIFA Ranking นั่นเองนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่มีรายการแข่งขันนะครับผม อยู่ที่ลำดับ 139 ของโลกนั่นเองครับ FIFA Ranking นะครับ ขยับขึ้นมา 1 ลำดับนั่นเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ขยับขึ้นมา 1 ลำดับนั่นเองครับ เพราะไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่งนะครับ <laughs> ลำดับต่อมา ลำดับที่ 3 นะครับผม ได้แก่ ทีมชาติมาเลเซียนะครับผมได้ลำดับที่ 3 นะครับ ลำดับ FIFA Ranking นะครับ 135 นะครับผมคะแนนสะสม 1,098.30 คะแนนนะครับติดลบไป 24.57 คะแนนลดมา 5 อันดับนั่นเองนะครับผม 5 ลำดับขั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าในโปรแกรมทัวร์นาเมนต์ Asian Cup เนาะแพ้รวดตกรอบเหมือนกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะครับผมเป็นลำดับที่ 2 ของอาเซียนนั่นเองนะครับผม ได้แก่ ทีมชาติเวียดนาม คะแนนสะสมฟีฟ่าแรงกิ้งนะครับ 1,194.52 คะแนนนะครับอยู่ลำดับปัจจุบันคือ 105 ของโลกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับติดลบมา 41.06 คะแนนเยอะมโหฬารพอสมควรครับลดขั้นมา 11 ขั้นนะครับลงมาตุ๊บเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ทีมชาติเวียดนามครับอยู่อันดับที่ 94 ของโลกนะครับ ร่วงหล่นดังตุ๊บนะครับอยู่ที่ 105 นั่นเองนะครับแล้วก็ตกรอบ Asian Cup ด้วยนะครับด้วยคะแนนที่ติดลบมหาศาลเลยทีเดียว นั่นเองนะครับลำดับต่อมา เป็นลำดับที่ 1 ของอาเซียนขึ้นแท่นมานั่นเองนะครับผม ได้แก่ ทีมชาติ ไทย หรือว่า thailand ขึ้นมาเป็นโนหนึ่งของอาเซียนครับทวงบัลลังก์ โนหนึ่งของอาเซียนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ลำดับ FIFA Ranking นะครับ102 ณ ปัจจุบันนะครับผมขยับขึ้นมา 11 ขั้นนะครับผมด้วยคะแนนสะสม 1,198.95 คะแนนบวกขึ้นมา 22.20 คะแนนนั่นเองนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน